ความประทับใจและความสุขในชีวิต คนเราทุกคนล้วนมีความประทับใจและความสุขในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักครอบครัวการทำงานการท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆเป็นต้นล้วนเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และประสบการณ์ก็มีทั้งความสุขและความทุกข์ปะปนกันไป ขึ้นอยู่กับเราว่าจะจดจำสิ่งไหน ในครั้งนี้จะมาเล่าถึงความประทับใจในชีวิตที่มีต่อคนในครอบครัว เพื่อนครูอาจารย์และผู้คนรอบข้างให้ได้อ่านกัน อันดับแรกคือครอบครัวของเรา ครอบครัวคือเป็นสิ่งแรกในชีวิตที่เรารู้จัก โดยมีองค์ประกอบหลักคือพ่อแม่และลูก แต่ที่จริงแล้วเรามีน้องชายคนหนึ่ง แต่นั่นแหละน้องชายไม่ชอบถ่ายรูป ไม่เคยมีรูปเขาเลย และกว่าที่เราจะโตมาได้ขนาดนี้พ่อแม่ต้องพยายามสั่งสอนบอกกล่าวเรื่องที่ดีปลูกฝังให้ลูกเป็นคนดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกทำงานหาเงินมาให้ลูกใช้ หาเงินมาให้ลูกได้สิ่งที่ลูกต้องการ พ่อแม่บอกว่า พ่อแม่ก็อยากให้ลูกได้ก็อยากให้ลูกมีเหมือนคนอื่นเขา เป็นคำพูดที่ตอนเด็กเราฟังแล้วเราเฉยๆมาก เราดีใจด้วยซ้ำที่พ่อแม่หาเงินมาให้เราเอาของที่อยากได้อยากมี แต่พอเราโตขึ้นคำนี้สามารถเรียกน้ำตาของเราได้ เมื่อเราต้องรู้จักหาเงินเองรู้จักความยากลำบากในการหาเงิน ทำให้เราเห็นคุณค่าของเงินและความเหนื่อยยากลำบากในการหาเงินของพ่อแม่เพื่อมาให้เราใช้ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่ามากๆสำหรับชีวิตคนคนหนึ่ง และเรื่องที่น่าภาคภูมิใจน่าประทับใจเรื่องแรกของชีวิต อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า เรื่องต่อมาเป็นเรื่องความประทับใจที่มีต่อญาติพี่น้อง ที่เกิดมาในเวลาใกล้เคียงกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมาตั้งแต่เกิดมีความสุขความทุกข์ร่วมกันมาตลอด ตั้งแต่เล็กจนถึงตอนนี้ที่แต่ละคนต่างแยกย้ายไปตามหาความฝัน ในที่แตกต่างกันอยู่คนละจังหวัดไปมาหาสู่กันลำบากแต่ความผูกพันเรายังมีเหมือนเดิม ตอนเด็กๆเราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ใหญ่มากเลยล่ะ แต่พอครอบครัวแต่ละคนเริ่มตั้งตัวได้ ก็เริ่มแยกย้ายไปสร้างบ้านสร้างครอบครัวส่วนตัวของตัวเอง แต่ด้วยความที่สายเลือดเดียวกัน ความรักที่มีให้กันไม่ว่าระยะทางจะห่างกันเพียงใด เราก็พร้อมที่จะเดินทางมาหากัน มากินข้าวด้วยกันแม้เวลาจะน้อยแต่ก็สามารถเติมเต็มความสุขในใจได้ เราโตกันแล้วต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตนเอง มีแฟนมีเพื่อนใหม่ๆ แต่เราไม่เคยลืม ถึงแม้การรวมญาติในแต่ละปีจะเหลือพี่น้องแค่เราสามคน คนอื่นรวมยากมากไม่มีเวลามาหาพวกเราเลย แต่เราก็ยังรักและคิดถึงกันเสมอ เรื่องประทับใจเรื่องสุดท้ายคือเพื่อน เพื่อนเป็นสิ่งที่วงเวียนอยู่ในชีวิตมากที่สุด รองจากพ่อแม่อานะอีอีก และยังเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากเหมือนกัน เราเริ่มมีเพื่อนตั้งแต่ตอนเด็กๆเตรียมอนุบาลอนุบาลมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้มหาวิทยาลัย มีเพื่อนเข้ามาในชีวิตมากหน้าหลายตา หลากหลายนิสัยหลากหลายรูปแบบ ทั้งเพื่อนที่ดีและเพื่อนที่ไม่น่าจดจำ และเพื่อนจะมีอิทธิพลกับเรามากสุดช่วงมัธยมศึกษา เรียกได้ว่าตั้งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเลยก็ว่าได้ ไปไหนไปกันมีปัญหาอะไรก็พูดคุยกันตลอด ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่เราก็ติดต่อกันตลอดนัดเจอกันช่วงปีใหม่สงกรานต์บ้างมันคือความสุขสุดๆไปเลยค่ะ แต่เมื่อเราขึ้นมหาวิทยาลัยเราได้เจอสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆทั้งดีและไม่ดีเช่นกันกว่าเราจะมาเจอเพื่อนกลุ่มนี้ได้ก็ผ่านมาหลายกลุ่มเหมือนกันสุดท้ายก็มาจบที่กลุ่มเพื่อนร่วมห้องตัวเอง พวกเขาเป็นกลุ่มที่เฮฮาถึงไหนถึงกันมองตารู้ใจรักเพื่อนพ้องไม่ทิ้งเพื่อนไม่เห็นแก่ตัวถึงว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่ดีมากเลยทีเดียว ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นชีวิตที่สร้างประสบการณ์มากมายให้กับเราทั้งความรู้ ความรักความคิดที่เราต้องรู้จักคิดเอง ตัดสินใจเองมีความเป็นผู้ใหญ่มาก สอนการทำงานร่วมกับผู้อื่นมีค่ายที่สร้างประสบการณ์และมิตรภาพมากมาย สุดท้ายนี้เก็บประสบการณ์ความสุขความประทับความภูมิใจที่เข้ามาในชีวิตให้มากที่สุดเพราะไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าชีวิตเราจะเจอกับอะไร เราต้องทำทุกๆวันให้ดีที่สุดทำดีกับคนที่เรารักให้ดีที่สุด จดจำทุกเรื่องราวในชีวิตไม่ว่าดีหรือไม่ดี นำประสบการณ์มาสอนตัวเราเองวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ให้กำลังใจกับทุกๆคน ให้สู้ไปกับชีวิตเพื่อคนที่ยังรอคอยและเห็นคุณค่าของเราเสมอมา ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังจนจบหวังว่าจะสร้างความประทับใจให้ทุกคนได้เช่นกันนะ สวัสดีค่ะ